ฝากติดตามไลฟ์สดและช่องสำรองใต้คอมเมนต์ เออทุกวันช่วงสองทุ่มตรงกันเลยทีเดียวนะทางช่องทาง YouTube และ Facebook หลี่เกี่ยวฮวกไลฟ์สด pg ก็แจกโค้ดกันตลอดทั้งไลฟ์กันไปเลย แล้วก็มีใครจะหนึ่งหนึ่งหรือเล่นแบบทีมไอ้หลี่เกี่ยวฮวก
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ที่ยังมีสติสมประกอบอยู่นะจ๊ะ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับหลี่เกี่ยวฮวก Channel วังนี้ก็จากกลางมันในเกม Mahjong Way นี่วังนี้มาเล่นเพียวๆไม่เอี่ยวกับแอดมินกันเลยทีเดียวนี่มามาเล่นใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์วันนี้ลองดูที่ว่ามาเล่นเพียวๆไม่มีแอดมินแจ้งเตือนมันเป็นยังไงกันมาลอง bet มาทีละห้าสิบพิสูจน์ให้คนดูเลยนี่บอกว่าลองเล่นเพียวๆแบบที่หลี่เกี่ยวฮวกแตกดูซิจะแตกไหมเอออย่างได้อยู่นะโอ้ยอุ้ยแตกด้วยโอ้ย โอ้มาว่ะอุ้ยเอาว่ะอุ้ยอุ้ยไม่ได้ขี้หมูนะไม่ได้กูในกลุ่มไลน์แอดมินเลยนะมาปุ๊บแตกเลยนะ Mahjong Way นะเออ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้หลี่เกี่ยวฮวกกันด้วยนะครับมาวันนี้มาเล่นเพียวๆนะเออไม่ได้ขี้โมจริงๆนะเออมาแล้วร้อยยี่สิบยังไงนี่โบกก็ไปฮะสิมาสีแดงมาอุ้ยพันสองเอาเลี้ยวเอาเลี้ยวเอาเลี้ยว หรือว่าตรงนี้ Mahjong Way กำลังจะแตกวะว่ายังไม่ได้เข้าไปรู้ทีนะเออ ไหนเข้าไปดูแป๊บนึงดิแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ อัตรามันจะการชนะมันแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ว่าแล้วทำไมแตกดีจังเออ แต่เกิดใครอยากแตกแบบนี้แบบนี้เกี่ยวอ้วนมีลายกลุ่มโบนัสคอยบอกเกมอะไรกำลังจะแตกนะเข้าไปเล่นก็ได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะย้ำอีกทีลิงก์ใต้คอมเมนต์ไปสมัครกันได้นะครับนะตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นลีลีมาฝากกันด้วยนะเออฝากเข้าไปตอนนี้ก็รับโค้ดและโบนัสมาเล่นกันไปเลยนี่ตอนนี้มาจองกำลังมานี่แปดพันร้อยยังไงดอกนี่พันสามนี่รางวัลรวมเป็นหมื่นไปแล้ว พูดจริงจังนะไม่ได้ดูในกลุ่มไลน์เลยนะว่าโบนัสกำลังจะแตกนะมันแจ้งเตือนมาก็จริงแต่ก็ไม่ได้กดเข้าไปดูนะ <laughs> เชื่อว่าไหมเฮ้ยเชื่อว่าสิแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์อยู่เออนี่ฟังแปลกยังไงไปกันต่อดิเอ้ย แต่กันไปที่เป็นพังแมงมือแมงบังแมงมือกันเลย นี่ในช่วงสถานการณ์ยุคโควิดก็ยากหมากแพงน้ำมันนี่แพงโคตรโคตรเลยมาสอยกันเว้ยเว็บจากต่างประเทศมาเปิดเองเลยเว้ยเชื่ออัวถอนได้ถอนเร็วการันตีกันเลยนะเออ pg มากันเองงานนี้ยกระดับ summer sale กันเลยนะ อูแป้งสองหมื่นเจ็ดนี่ตดแตกเลยกูโอ้โหลมออกทางตูดขึ้นจมูกโอ้โห หน้ามืดขายจะเป็นลมดูเข้ามาสามหมื่นแบบนี้เลยเลย โอ้โห อย่าดมด่วนเลยอย่าดมด่วนเลยโอ้ยนี่งบโอ้ยเก้าหมื่นแล้วเอาอีกแล้วโอ้ยสามหมื่นหกอีกแล้ว ตายได้ตายได้มาแบบนี้ตายได้เออนี่วันนี้ต้องจัดแบบโอ้โหแบบกินเชื่องชุนแบบสุนำสำราญโอ้ต้องมีน้องๆมาคอยบริการนี่ เนี่ยส่งเครื่องบินไปให้จันเจ้ากระเป๋าวุ้นจริงมาเที่ยวล้างอ้วกประเทศไทยกันบ้างดีกว่าเผื่อจะเรียกลูกค้าก็มาไล่เออเป็นความคิดที่ดีเป็นความคิดที่ดีอ่ะส่วนกับลืมเลยแม่งพุ่งมากเกินส่วนใครเล่ง อาร์ โอ วี ไหมมีใครเล่ง อาร์ โอ วี ก็มั่งใครกำลังดูกันอยู่ใครสาวก อาร์ โอ วี ก็มาเจอกันหลี่เกี่ยวฮวกกันไล่นะเออทุกวันช่วงสองทุ่มตรงกันเลยทีเดียวนะทางช่องทาง YouTube และ Facebook หลี่เกี่ยวฮวกไลฟ์สด pg ก็แจกโค้ดกันตลอดทั้งไลฟ์กันไปเลยแล้วก็มีใครจะหนึ่งหนึ่งหรือเล่นแบบทีมไอ้หลี่เกี่ยวฮวกแบกแบกแรงง่ายก็มากันไล่นะเออฝากกันเลยฝากกันเลยสำหรับวันนี้โอ้ยก็พอหอมปากหอมคอแล้วล่ะพอเลี้ยวที่ได้มาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบบาททวน สำหรับวันนี้หลี่เกี่ยวฮวกก็ขอลาไปปาร์ตี้ก่อนเกมหน้าเป็นเกมอะไรติดตามกันไว้ให้ดีๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ